การดีไซน์ที่โอเคมาก หัวชาร์จ สายชาร์จ หูฟัง แถมมากับกล่องติดฟิล์มมาแล้ว มีเคสมาแล้ว ครบกล่องไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่า คุ้มราคามาก มีที่ชอบมากเลยตรงนี้อ่ะ ซึ่งมันเป็นสมาร์ทโฟนที่เป็นการออกแบบที่เป็นเลขาคณิต เห็นไหมครับ มันสวยงามมากเลยตรงกล้อง แล้วก็ตรงไฟแฟลช แอล อี ดี ครับ มันเป็นแบบการดีไซน์ที่เป็นมินิมอลครับ ชอบมากกล้องหน้า หมวด beauty นี่หน้าเนียนดีมากเลยครับ แล้วก็คมชัดมาก สามร้อยพิกเซล คือเป็นสมาร์ทโฟนที่เอาไปเทียบกับราคา สามสี่ หมื่นได้สบายครับผม กับกล้องหน้าตัวนี้เป็นจุดเด่นที่พีชอบมากเลย โคตรลื่นบอกเลย ปรับ หกสิบ เฟรมแล้วกลางๆ หรือว่าต่ำๆครับ มันเสถียรมากสวัสดีครับ พีเพนะ วันนี้เพจะมารีวิวนะครับ กับเจ้า Tecno Spark สิบ Pro เลยว่าเป็นไงบ้างในการใช้งานนะครับ พี่ขอรีวิวอย่างตรงไปตรงมาเลยนะครับ ผมกับเจ้าตัว Tecno Spark สิบ Pro สมาร์ทโฟนตัวล่าสุดของ Tecno นะ นี่ ซึ่งนะครับผมจะพูดถึงในเรื่องว่าในกล่องที่มากับเครื่องตัวนี้มีอะไรนะครับ พี่จะให้ดูเลยอย่างแรกเลยนะครับนี่ อันนี้คือกล่องของเจ้า Tecno Spark นะครับผม ตัว สิบ Pro ก็จะมีนะ นี่เลยครับ ในกล่องนะ เราไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเลยครับ ก็จะมีเคสนะครับ เป็นเคสใส่ยางประมาณแบบนี้ครับ เวลาใส่กับตัวสีเครื่องก็จะสวยงามมากเลย นี่ นี่ครับ ซึ่งพีชอบมากครับ เห็นไหมตัวเคสนะ เราไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ ผมกับตัวนี้ ต่อไปนะครับ ก็จะมีนะครับ ผมประกันตัวนี้คือเทคโนให้คือ สิบสาม เดือนนะ นี่แล้วก็หัวชาร์จนะครับ ซึ่งตัวสมาร์ทโฟนตัวนี้รองรับคือการ fast charge สิบแปด วัตต์ ก็แถมหัวชาร์จกับแถมนะครับ ดูไม่ได้กักเป็นยี่ห้อที่ไม่ได้กักครับ แถมหูฟังให้เราด้วยนะ ถือว่าโอเคมากกับสายชาร์จ ถือว่าไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเลยครับ ถือว่าโอเคมากเลยในการใช้งานกับตัวนี้อุปกรณ์นี้ครบครันครับ บอกเลยกับราคาใน rate ไม่เกิน หกพัน นะ กับสมาร์ทโฟนตัวนี้ถือว่าโอเคมากเลยครับ นี่พี่จะพูดถึงนะครับ ตัวสีที่พี่ได้มาคือสี Peach White นะครับ ซึ่งเป็นสีที่สวยงามมากเลยครับ ก็จะมีสี Stylish Black นะครับ ให้เราถือว่ามีสองสี มีค่อนข้างครับ มีสีขาวกับสีดำให้เรานะ ก็ประมาณนี้ครับดีไซน์ถือว่าสวยงามมาก เดี๋ยวพี่จะขอพูดถึงดีไซน์ของบอดี้เครื่องก่อนว่าเป็นไงบ้างเลยในการใช้งานนะครับ รุ่นนี้นะครับผมจะมาพร้อมกับดีไซน์ที่เป็นการออกแบบนะครับผมของ Spark นะครับซีรีส์นะครับผมตัวนี้ก็คือแนวออกแบบคือแบบมินิมอลนะครับผมในการใช้งานใช้รูปทรงเหลี่ยมนะครับแทนแบบโค้งมน ซึ่งสื่อถึงความทนทานและความทันสมัยมากเลยเห็นไหมครับ มันจะมีความโค้งมนซึ่งมันสวยจริง พี่ชอบมากเลยตรงนี้อ่ะซึ่งมันเป็นสมาร์ทโฟนที่เป็นการออกแบบที่เป็นเลขาคณิตเห็นไหมครับ มันสวยงามมากเลยตรงกล้องและก็ตรงไฟแฟลช แอล อี ดี ครับ มันเป็นแบบการดีไซน์ที่เป็นมินิมอลครับ สี plain white นะครับ เวลาโดนแสงก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งพีชอบมากเลยอ่ะ นี่ครับ โห มันสวยงามมากเลยครับในการออกแบบ ซึ่งเป็นโทนสีที่แบบว่าเป็นโทนสีฮิตนะครับผมใน ยี่สิบสี่ สีฮิตของปี สองพันยี่สิบสาม มาก ซึ่งเป็นสีที่จับคู่ง่ายครับ ใส่เคสใส่อะไรก็สามารถจับคู่ง่าย เช่นพีนะผมจับคู่กับลำโพง เห็นไหม สีตัวนี้ครับ มันเป็นสีที่จับคู่ง่าย ดีไซน์สวยจริง เวลาไว้วางครับกับลำโพงก็ดูครับ ดีไซน์มันสวยจริง บอกเลยว่าสวยมากๆ เราถ่ายกับ ต้นไม้เห็นไหม ดีไซน์ของมันคือสวยจริง ผมชอบมากเป็นการดีไซน์ที่พีให้ สิบ เต็ม สิบ เลยครับ กับ rate ราคา หกพัน บอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ดีไซน์สวยงามมาก ปุ่มนะด้านข้างก็จะประมาณนี้ครับ นี่ก็จะมีปุ่ม ยู เอส บี สามจุดห้า และปุ่มนะครับผม Type C และลำโพง ลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงหนึ่งตัวนะ นี่ ดีไซน์โค้งมนซึ่งมันสวยจริง นี่ กล้องครับผมกล้องหลังถ่ายได้สูงสุด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ เป็น เอ ไอ Camera นะครับ ตัวนี้นะครับผมก็สามารถถ่ายได้สูงสุดก็คือกล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซลวิดีโอ สอง เค สามสิบ เฟรม ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังนะ นี่ นี่ครับ สแกนนิ้วมือกับสแกนใบหน้าสามารถใช้งานนะครับผมถือว่ารวดเร็วทันใจมากกับตัวนี้นะครับ หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอขนาด หกจุดแปด นิ้วนะดีกับตัวนี้พี่รู้สึกชอบมากเลยกับดีไซน์ แล้วก็น้ำหนักมันพอดีมือมากในการใช้งานนะ บอกเลยชอบมากอ่ะ ความบางของ body ถือว่าโอเคมากครับ การออกแบบคือใช้แบบ Unit Body คือซึ่งพีชอบมากเลยอ่ะกับตัวนี้ นี่ ฝาหลังกระจกใช้แบบคริสตัลนะครับผมเวลาสัมผัสเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำไมมันนุ่มดีจังอ่ะ รู้สึกเหมือนว่าเรากับผ้านะครับที่เราสัมผัส แล้วก็กันรอยนิ้วมือคือโคตรดีเลยอันนี้ชอบมาก นี่ชอบมากจริงครับ บอกเลยว่าในการใช้งานกับตัวนี้พีจะพูดถึงในเรื่องแบตเตอรี่ก่อนแบตเตอรี่ตัวนี้ครับผม ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับในการใช้งาน standby อยู่ที่สูงสุดนะ คือ standby เฉยๆครับอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด วัน แต่มันก็ใช้งานจริงๆนะครับ พีบางทีพีใช้งานเกือบๆสามวันนะครับ standby ใช้โทรเข้าโทรออกเล่นเฟซเล่นไลน์ standby ครับ หนึ่งถึงสอง วัน สาม วันสบายมากเลยในการใช้งานกับตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ครับผมในการชาร์จนะครับผมกับตัวนี้ สิบแปด วัตต์ ชาร์จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน ห้าสิบ นาที ชาร์จ หนึ่งร้อย ใน หนึ่งร้อยสามสิบ นาที ถือว่าในการ fast charge ถือว่าโอเคนะ กับสมาร์ทโฟน rate ราคานี้ครับ นี่ ในการใช้งานแบตเตอรี่ถือว่าโอเคครับ แบตอึดจริง ปล่อย hotspot นะครับ เป็นทั้ง Wi-Fi นะครับ ปล่อยได้คือ สองจุดสี่ และห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับ แล้ว Wi-Fi ตัวนี้ก็รองรับได้สูงสูงสูงสุดนะครับ สองจุดสี่ และห้า กิกะเฮิรตซ์เหมือนกันนะครับ ในเรื่องสเปคนะครับ ตัวนี้ใช้ MediaTek จี แปดแปด นะครับผมในการประมวลผลตัวนี้ถือว่าโอเคมาก Refresh ของหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอ Refresh อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ครับ ในการ touch ถือว่าโอเคมาก ซี พี ยู เป็น Octa Core ครับ บอกเลยในการเล่นเกมปรับกลางๆ ถือว่าโอเคมากเลยแหละในการใช้งานครับ ประมวลผลถือว่าสุดจริงในการใช้งาน เห็นไหมว่า พีผมในการเล่นเกม พีเล่นเกมกับตัว อาร์ โอ วี Free Fire Map Genshin Impact พับ จี แล้วก็ Call of Duty นะครับผมในการใช้งานถือว่าจบครบครับ ปรับกลางๆ ถือว่าไหลลื่นมากเลยในการใช้งานกับตัวนี้นะ นี่ แล้วก็ตัวนี้ครับผมสเปคก็ง่ายๆครับ เราไปดูที่โทรศัพท์ของฉันนะครับ นี่ก็จะบอกรุ่นว่า Tecno Spark สิบ Pro นะครับ รุ่นนี้โมเดล Tecno เค ไอ นะครับ เจ็ด แล้วก็ตัวนี้เป็นเวอร์ชันนะครับ Android เวอร์ชันสิบสาม นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับผมของปีนี้ แล้วก็ตัวนี้ครับผมกล้องหน้า สามสิบสอง พิกเซล กล้องหลังเป็น ห้าสิบ ล้าน Dual Camera แรมครับ แรม แปด จิก เอารอมเพิ่มได้อีกเป็น แปด จิก รวมเป็น สิบหก จิก ดูเป็นสมาร์ทโฟนที่โอเคมากเลยครับ เพิ่มแรมเกือบๆนะครับ แปด จิกบวกอีก แปด จิก รวมเป็น สิบหก จิก ถือว่าโอเคมาก รอมนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์หน้าจอเป็น Full High Def Plus และที่สำคัญครับที่พีชอบกับสเปคตัวนี้อีก คือเรื่องถาดใส่ซิมครับ ใส่ได้สองซิม แล้วก็ตัว Micro เอส ดี card อีกหนึ่งช่องครับ ถือว่าเป็นตัวที่ใส่ซิมจบครบครับ ไม่ต้องไปแบบเป็นแบบไฮบริดซิมที่แบบเราต้องเลือกซิมใดซิมหนึ่งใช้ แต่ตรงนี้สองซิมกับตัว Micro เอส ดี card ถือว่าครบครันแน่นอนครับ ในการใช้งานกับตัวนี้นี่ ซึ่งพีชอบมากครับ มันจะมีแบบพิเศษนะ ซึ่งพีชอบตรงนี้แหละครับ นี่มันมีหมวดฟังก์ชันพิเศษครับ แล้วก็จะมีหมวดนะครับ ตัว Multi Window แบบเรืองแสงครับ เรานี่ครับ เราปัดนิ้วเราขึ้น สาม นิ้วมันก็จะเป็นแบบ Windows เช่น ผมเข้าตัวโคมนะครับ ตัวนี้นี่ผมก็จะปัดนะครับปุ๊บนี่ครับ มันก็จะเป็นหมวดตรงนี้ แล้วก็เข้าแอปพลิเคชันครับตัวอย่างเช่น ผมจะเข้าตัวแอปของ Spotify เห็นไหมครับ มันก็สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตไปเครื่องเลขเราก็กดไปได้ แล้วก็ฟังเพลงไปได้ ซึ่งมันโอเคมากในการใช้งานกับตัวนี้นะ นี่จากนั้น TikTok เราจะกด สาม นิ้วครับ มันจะรองรับบางแอปพลิเคชันนะครับ แต่ส่วนมากมันก็รองรับ เช่น TikTok ก็รองรับนะ Facebook ก็รองรับในการใช้งานตรง Multi Windows ซึ่งพีชอบมากกับตัวเทคโนตัวนี้นะ นี่ นี่ครับ แล้วก็มาดูครับก็คือแอปแฟดครับ ก็คือแอปตัวนี้ครับสามารถโคลนที่เป็นแอปที่เป็น Messenger ได้ครับ พวก Facebook Instagram Line หรือว่า Messenger ก็สามารถโคลนแอปได้ แล้วก็ล็อกอินสอง User ของเราไปยังเครื่องนี้ได้เลยในการใช้งาน ซึ่งมันตอบโจทย์พีมาก บอกเลยว่าชอบตัวนี้จริงๆเลยในการใช้งานครับ ก็จะมีหมวดต่างๆครับ มีนี่มันจะมีครับ ในการตั้งค่าก็จะมีซิมครับ รองรับเป็น สี่จี นะตัวนี้นะครับ Wi-Fi รองรับเป็น Wi-Fi สองจุดสี่ Wi-Fi ห้า นะครับ ซึ่งพี่ยกขึ้นให้ดูเลยว่ามันรองรับทั้ง สองจุดสี่ และ Wi-Fi ห้า นี่ครับ Hotspot ก็ปล่อยได้นะครับผมทั้งตัว สองจุดสี่ และ ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ก็สามารถปล่อยได้ ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มมากและแบตอึดจริง นี่ครับ บอกเลยว่าในการสู้แสงหน้าจอนี้สู้แสงดีจริงครับ ในที่กลางแจ้งบอกเลยว่าสุดจริง พี่ทดสอบครับ เอาไปทดสอบในการใช้งานที่กลางแจ้ง ถือว่าสู้แสงดีมาก อันนี้ขอพับใจมาก ก็จะมีทีมสว่างทีมมืดนะครับ ตัวนี้นี่ความปลอดภัยครับก็จะมีตัวสแกนลายนิ้วมือนะครับ หรือว่าปิดสแกนอยู่ตรงปุ่ม power นะครับ แล้วก็ตัวนี้มีการปลดล็อกด้วยใบหน้าเหมือนกันนะ ในการใช้งานนะตัวนี้ ซึ่งครบครันครับ บอกเลยว่าตัวนี้เป็นสมาร์ทโฟนที่แบตอึดจริง เห็นไหมครับ บอกเลยว่าแบตมันอึดจริง ไม่ได้เวอร์ครับ แบตอึดจริง ดูนะครับว่าเราใช้งานนะครับ Netflix Netflix ถามมาเยอะมากว่าเป็นตัวไหน Netflix เป็น แอล หนึ่ง นะ ดูครับ เป็น แอล หนึ่ง ซึ่งรองรับในการดูแบบ High Def ขึ้นไปนะครับ หรือว่าแบบ High Def Full High Def ก็สามารถรองรับ ถือว่าเป็นตัวที่รองรับสูงสุดของสมาร์ทโฟนเลยคือ แอล หนึ่ง Netflix รองรับนะ แล้วก็หน้าจอครับ สีสันของหน้าจอนี้ครับ เป็นสีสันที่สวยงามจริงครับ เป็นหน้าจอที่มองดูแล้วมันสบายตาดีจริงๆในการใช้งานนะ นี่ นี่ครับ บอกเลยว่าตัวหน้าจอในการทัช เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ถือว่าโอเคมาก บอกเลยว่าพี่ชอบในการทัชของหน้าจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะ รู้สึกว่าในการทัชของ เก้าสิบ เฮิรตซ์มันจับประหยัดแบต แล้วมันก็ มันก็ลื่น ลื่นตาเราจริงๆนะ ในการใช้งานกับตัวนี้ นี่ บอกเลยว่าแอปธนาคารครับ พี่ใช้งานแอปเป๋าตัง แอปตัว เอส ซี บี K Plus หรือว่า Next หรือว่าของตัวธนาคารต่างๆ ถือว่าในการใช้งานธนาคาร ก็รองรับเกือบๆทั้งหมดเลยครับ ไม่มีปัญหาครับ รอมเป็นรอมไทยนะ อีกครั้งครับ รอมไทย สบายใจได้ใช้แอปพลิเคชันธนาคาร แน่นอนครับ สบายใจ หายห่วงแน่นอน นี่ YouTube ในเรื่องหน้าจอนะครับ สีสันในการดู YouTube ถือว่าโอเคมาก เต็มตาเต็มใจดีมากในการใช้งานนี่ อันนี้พี่จะเปิดนะครับ ผมในช่องของพี่เลย ลำโพงตัวนี้ครับ เป็นลำโพงเดี่ยวนะครับ ก็คืออยู่ด้านล่างนะ
ครับ พีเพนะ วันนี้ พีเพจะมารีวิวเคสนะครับ
นี่ครับ เสียงดังฟังชัดครับ
ที่พีใช้มาหนึ่งเดือนแล้วของตัว
นี่
ยู เอส จี Monarch Pro ของตัว Samsung Galaxy เอส
นี่ครับ
ยี่สิบสาม Ultra ซึ่งพีซื้อมาใช้งานเองครับ ดังนั้นพี่จะขอรีวิวและลงมาให้ดูว่า
ใน YouTube เปิดได้สูงสุดคือสอง เคเลยนะครับ
เป็นไงบ้าง และผมจะพูดถึงน้ำหนักก่อนที่ใช้มาหนึ่งเดือน ก็ถือว่าน้ำหนักก็ไม่หนักมากมายอะไรเลยนะ น้ำหนักตัวนี้ประมาณ
นี่ครับ
สามร้อย กรัมนะ
ก็ประมาณนี้เลยกับตัวนี้ เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูว่าถ้าเราเปิดหน้าจอที่เป็น สี่ เค เป็น หกสิบ เฟรมนะครับ จะเป็นไงบ้าง เปิดได้สูงสุดเท่าไหร่นะ นี่ครับ สูงสุดคือ สอง เค หกสิบ เฟรม คือสุดยอดมาก สีสันหน้าจอนี้มันสวยจริงนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย นี่ครับ ลำโพงถือว่าก็โอเคนะในการใช้งานกับลำโพงตัวนี้ สีดำดำสนิทดีนะกับตัวนี้ถือว่าครบครับ หน้าจอบอกเลยว่าสู้แสงดีสีสันของหน้าจอคือสวยงามครับเป็นหน้าจอ ไอ พี เอส ที่พีชอบมากบอกเลยว่าชอบจริงกับหน้าจอตัวนี้ เห็นไหม บอกเลยว่ามันเป็นน้ำหนักที่จับพอดีแล้วดีไซน์คือมันสวยงามมากพี่จะพูดถึงเรื่องกล้องครับกล้องตัวนี้รองรับสูงสุดคือห้าสิบล้านพิกเซลเลยนะครับรูรับแสงตัวนี้ครับ เอฟ หนึ่งจุดหก เลยนะครับในการใช้งานตัวนี้แล้วก็แฟลชกล้องนะครับก็มีอยู่สองดวงเลยนะในการใช้งานครับนี่แฟลชครับก็จะมีแฟลชทั้งหน้าและแฟลชทั้งหลังนะครับครบครันมากเลยครับเป็นสมาร์ทโฟนในเรทราคา หกพัน ถือว่าคุ้มมาก นี่ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าพีถ่ายมาเป็นไงบ้างกับสมาร์ทโฟนตัวนี้เรื่องกล้องนะครับ บอกเลยว่ากล้องคือสุดจริง ถ่ายต้นไม้ใบหญ้าสี contrast ภาพคือมันโอเคมากเลย นี่ให้ดูใกล้ๆก่อน ปึ๊บ เห็นไหมครับ คือสีมันสวยจริงครับ สวยจริงเห็นไหมครับในการจับในการจับ auto focus ของมันคือโอเคมากเลยอะ ผมชอบสีสันของเทคโนนะในการใช้ balance ของสีถือว่าสีมันออกสมจริงนะ รู้สึกชอบครับ นี่เห็นไหม นี่ครับถือว่าโอเคมากเลยอ่ะเห็นไหม อันนี้ถ่ายที่กลางแจ้งนะครับเก็บพลังภาพคือมันโอเคมากเลยอ่ะ โห มันเก็บได้สวยจริงอ่ะ สีมันสดดีมากเลยครับ ชอบมาก ดูครับ มันคมชัดนะครับพี่ลองกดห้าสิบล้านพิกเซลในการซูมเข้าไปมันก็ยังคมชัดดีมากเลยครับอันนี้ขอชื่นชมเลย เรื่องกล้องเนี่ยกล้องหลังห้าสิบล้านพิกเซลเนี่ยถ่ายได้สูงสุดได้นี่คือสบายๆครับหายห่วงเลย จับโฟกัสคือดีมากต่อไปนะครับพี่จะขอพูดถึงกล้องหน้าเลยกล้องหน้าตัวนี้ผมมีไฟแฟลช แอล อี ดี ด้วยนะซึ่งพี่ชอบมากเลยกับตัวไฟแฟลช แอล อี ดี กล้องหน้าเลยพี่จะเปิดให้ดูเลยนี่ปึ๊บ เปิดอันนี้มันด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับพี่จะขอเปิดด้านหน้าเห็นไหมครับว่ามันมีไฟแฟลช แอล อี ดี นะครับซึ่งพี่ชอบมากเลยกับตัวนี้นะ กล้องนะครับผมมันจะมีโหมด Beauty นะให้ดูว่ามีโหมดอะไรบ้าง Beauty ก็จะมีโหมดปรับนะครับ นี่ เราก็ปรับได้นะครับ โหมด Beauty ปรับหน้าปรับสีผิว ปรับตา บีบให้หน้าเราเล็กลงก็สามารถทำได้ ซึ่งพีก็ชอบมากครับในหมวดนี้ ถ่ายแล้วมันรู้สึกแบบหลอกๆดีนะ ในการใช้งานตัวนี้ แต่มันก็ดีนะ บอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มมาก จะพูดว่าไงล่ะคำว่าคุ้มนะมันคุ้มจริง นี่หมวดวิดีโอครับวิดีโอก็จะมีหมวดภาพยนตร์ด้วยนะวิดีโอก็มีสูงสุดก็คือถ่ายได้สูงสุด สอง เค สามสิบ เฟรม ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังนะครับผม สอง เค สามสิบ เฟรมนะ นี่หมวดบุคคล บุคคลก็กล้องหน้าก็ทำหน้าชัดหลังเบลอได้ เปิดสีภาพไปที่มืด ถ่ายที่มืดคือดีจริง อันนี้ confirm ครับ นี่ อันนี้พีถ่ายที่มืดนะครับ อันนี้ถ่าย ห้าสิบ ล้านนะครับผมในที่มีแสงน้อย ถือว่าคมชัดดีมากเลย นี่ครับ ที่ที่ไม่ค่อยมีแสงเลยนะครับ เห็นไหมครับ พีถ่ายเก็บแสงคือดีมาก อันนี้ขอชื่นชมเลยกับสมาร์ทโฟนของเทคโน นี่ ดูเก็บแสงดีมาก บางทีครับแสงไม่ค่อยมีแต่มันเก็บดีมากจริง อันนี้ขอชื่นชมเลยในการถ่ายรูปในที่แสงน้อยนะครับ โอ้อันนี้วิดีโอกล้องหน้านะครับ เห็นไหมครับว่าสีสันมันดีจริง
ในการบันทึกวิดีโอกล้องหน้านะครับ ตัว Tecno Spark Go นะครับ ก็อยู่ที่กล้องหน้า สอง เค สามสิบ เฟรมครับอันนี้ผมเดินถ่ายนะครับ ก็จะมานี้ถือว่ากล้องหน้า มันโฟกัสดีแล้วก็หน้าครับผมในการจับคือว่าโอเคมากเลยครับ สีสันของหน้าคือโอเคมาก ในการจับโฟกัสถือว่าดีนะ
คือกล้องหน้าถ่ายได้ดีจริง อันนี้ขอชื่นชมเลยครับ ดู ผมชอบมากอะกล้องหน้าถ่ายแล้วมันแบบ balance สีมันพอดีมาก มันสมจริงมาก แล้วมันก็สามารถปรับโหมด beauty ได้นะ ถ้าใครไม่ชอบสมจริง ถือว่าโอเคมาก กล้องหน้านี่พี่บอกว่าเป็นสมาร์ทโฟนกล้องหน้าที่พีชอบมาก กล้องหลังก็ดีนะครับ ดูครับว่าพีใช้โหมด เอ ไอ ในการถ่ายดอกไม้ มันจะขึ้นว่าเป็นดอกไม้ แล้วมันจับโฟกัสของดอกไม้คือมันสวยจริงครับ นี่ ซึ่งพีชอบมากเลยอะ มันสวยจริงอ่ะ บอกเลยว่าถ่ายดอกไม้มันสวยจริง โห บอกเลยครับว่าเรื่องกล้อง กล้องหน้านะครับ ที่มันมีโหมด เอ ไอ นะครับ ในใช้โหมด Beauty ในการช่วยเราในการจับต่างๆ ถือว่ากล้องหน้าผมชอบมากเลยกับเจ้า Tecno Spark สิบ Pro ตัวนี้รู้สึกว่าคุ้มครับในเรทราคาไม่เกิน หกพัน ถือว่าโอเคมากในการใช้งาน ให้ดูอีกทีว่ากล้องหน้าเป็นไงบ้าง นี่ครับ ก็จะมีหมวดนะครับ หมวด Beauty เห็นไหม Beauty ก็จะมี เอ ไอ ในการช่วยด้วยนะครับ นี่ อันนี้คือ เอ ไอ ครับในการปรับแต่ง ซึ่งมันเป็นหมวดที่พีชอบมากเลยในการใช้งาน นี่ครับ เอ ไอ ปึ๊บ มันปรับให้เราเลยนะครับ ถ้ามี เอ ไอ ซึ่งมันเป็นอะไรที่มัน perfect มากในการใช้งานตัวนี้นะ ชอบมากกล้องหน้า หมวด Beauty นี่หน้าเนียนดีมากเลยครับ แล้วก็คมชัดมาก มันโอเคมาก เป็นสมาร์ทโฟนที่เอาไปเทียบกับราคา สามสี่ หมื่นได้สบายครับผม กับกล้องหน้าตัวนี้ เป็นจุดเด่นที่พีชอบมากเลย กล้องหน้าที่บอกเลยว่าจุดเด่นมาก ดูครับ มันดู ดูว่ามันดีจริง โห ตัว Tecno Spark สิบ Pro นี่ตอบโจทย์พีมากในเรื่องกล้องครับ บอกเลยว่าราคา หกพัน ไม่ได้เสียดายเงินที่ซื้อไปเลยครับ กับตัวนี้ถือว่าโคตรคุ้มเลยในเรื่องกล้อง ใครชอบกล้องหน้าตัวนี้ตอบโจทย์มากเลยครับ บอกเลยว่ามันเป็นมือถือที่สุดยอดมากกับเรทราคาไม่เกิน หกพัน นะ ในการถ่าย vlog นะครับ หรือว่าในการถ่าย vlog แล้วก็ในการบันทึกวิดีโอถือว่าโอเคมากครับ มันแบบมันจับโฟกัส มันมี bokeh ในการปรับหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ถือว่าสุดจริงในการใช้งานนะเมื่อถ้าผมในเรื่องเล่นเกมแล้วกันเล่นเกมพี่จะขอพูดถึงอีกครั้งนะครับ พี่เล่นเกม อาร์ วี ปรับได้สูงสุดนะครับ หกสิบ เฟรมปรับ โหทัชดีมากเลย อันนี้ขอชื่นชมในการทัชเลย ทัชดีจริง สัมผัสนี่อันนี้เป็นฟิล์มจากโรงงานนะ ถือว่าทัชดีจริง frame rate นิ่งนะ ขนาดแบบตีบวกกัน สองสาม คนครับ เอาจริงเล่นมาแล้วก่อนนี้คือ frame rate นิ่งจริง ได้ Free Fire Max ปรับได้สูงสุดสบายๆครับ ในการใช้งาน Genshin Impact ปรับได้สบายๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้แนะนำว่าปรับกลางๆนะ ในการใช้งาน มันไหลลื่นดีมากเห็นไหมครับ โคตรลื่นบอกเลย ปรับ หกสิบ เฟรมแล้วกลางๆ หรือว่าต่ำๆครับ มันเสถียรมาก นี่ พีชอบมากแบบนี้ มันลื่นไหลดีครับ มันเหมาะกับการเป็นแบบนี้ครับ สีสันของภาพหรือว่าหน้าจอก็ประมวลผลสวยอยู่แล้ว Tecno Spark สิบ Pro นี่มันเหมาะเป็นสมาร์ทโฟนเล่นเกมดีๆนะ <laughs> เพราะว่ามันแบบหน้าจอใหญ่แล้วก็สีสันของหน้าจอครับ อันนี้พีไม่ได้เปิดแสงสูงสุดนะครับ ถือว่าสู้แสงดีมาก เห็นครับ มันลื่นครับ บอกเลย ปรับแบบเนี้ย ลื่นดีชอบการทัชของเจ้าเครื่องนี้มาก สัมผัสดีมากดีมากอ่ะ เวลากด skill นี่คือแบบเพลินดีอ่ะ มันแบบปรับแบบเนี้ย ปรับ frame rate ปรับได้คำว่าสูงนะครับ พี่จะเปิดเปิดหมวดของคำว่า soft เลย นี่ถือว่าการ touch นี่มันดีมาก ผมพี่เนี่ยขอชื่นชมเลยว่าการ touch ของตัวนี้ดีจริงใน rate ราคาไม่เกิน หกพัน นะครับ กับตัว Tecno Spark สิบ Pro ต้นไม้ใบหญ้านี้โหประมวลผลคือเห็นไหมครับ ประมวลผลระยะไกลนี่คือดีมากนี่แหละสมาร์ทโฟนที่ถ้าระยะไกลประมวลผลดีก็คือมันดีมากครับ บอกเลยว่า พับ จี อ่ะเล่นสบายๆครับสรุปเลยนะครับในการใช้งานตัวนี้มาพี่จะขอรีวิวเลยนะครับว่าเป็นไงบ้างกับการสรุปตัวนี้เลยสรุปในการใช้งานแบตเตอรี่อึดจริงกล้องหน้ากล้องหลังสีสันของภาพถือว่าคมจริงครับเล่นแอปพลิเคชันต่างๆถือว่าไหลลื่นหน้าจอ หกจุดแปด นิ้วเวลาสัมผัสถือว่ามันโอเคมากในการใช้งานหน้าจอใหญ่จริงสีสันสวยจริงตัวนี้ครับ Netflix เป็น แอล หนึ่ง นะในการใช้งานหมวดกล้องหน้ากล้องหลังนะครับวิดีโอถ่ายได้สูงสุด สอง เค สามสิบ เฟรมนะกับตัวนี้กล้องหน้ากล้องหลังสีสันคือมันสวยงามมากในการใช้งาน body ครับดีไซน์แบบมินิมอลนะครับแล้วก็ดีไซน์แบบใช้เลขาในการดีไซน์ซึ่งเป็นการดีไซน์ที่โอเคมากหัวชาร์จสายชาร์จหูฟังแถมมากับกล่องติดฟิล์มมาแล้วมีเคสมาแล้วครบกล่องไม่ต้องไปซื้อเพิ่มถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่าคุ้มราคามากมีสแกนลายนิ้วมือมีสแกนใบหน้าครบครันครบความปลอดภัยถือว่าสุดจริงบอกเลยเป็นสมาร์ทโฟนที่ครบจริงใน rate ราคาไม่เกิน หกพัน สำหรับวันนี้ PrePlay ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ